ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเราอยู่ช่อง BornExam นี่คือ 7 วันก่อนสอบท้องถิ่นปี 68 นะครับโอเควันนี้นะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมเตรียมซ้อมใหญ่นะครับก็คือนี่ใส่ชุดนะครับเสื้อยืดนะครับสีขาวกางเกงวอร์มสีดำนะครับไม่มีลวดลายเนาะรองเท้าแตะนะครับแล้วก็เตรียมบัตรประจำตัวสอบนะครับบัตรประชาชนให้พร้อมดินสอปากกายางลบนะครับเตรียมตัวเข้าห้องสอบแล้วแต่วันนี้ยังไม่ใช่วันสอบนะก็คือมาซ้อมใหญ่ครับเดี๋ยววันนี้ คิดว่าจะมีภาคกภาคขอนะครับแบบจำลองก็คือแบบ100ข้อนะครับตอนเช้าเนี่ย2ชั่วโมงเนาะตอนบ่ายอีก2ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็เตรียมตัวไว้แล้วเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปทำข้อสอบกันก่อนครับว่าชุดสุดท้ายจะเป็นยังไงครับโอเคไป โอเคนะครับนี่ก็คือชุด แบบทดสอบสุดท้ายของผมนะครับนะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่าช่วงระหว่างตั้งแต่ เริ่มทำแบบฝึกหัดมานะครับก็โหเริ่มตั้งแต่จริงๆเนี่ย15 มีนานะครั้งที่1เนาะแล้วก็ลงช่องมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงครั้งที่7นะครับที่ผมหยุดทำไปนะครับนะก็คือ8 พฤษภานะครับ ปี 68นะครับก็คือแบบโอ้ครึ่งปีแล้วนะครับเพราะตอนนั้นสอบตกก็เลยหยุดไปเบรกชักใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีต่อมาคือครั้งที่8นะครับ15 กรกฎาคมนะครับแล้วก็ครั้งที่9 23 กรกฎาคมนะครับครั้งที่10นะครับ26 กรกฎาคมนะฮะ และครั้งที่11นะ30 กรกฎาคมช่วงเดือนกรกฎาคมนี่อัด 3-4 ชุดเลยนะครับแล้วก็12นะครับครั้งที่12คือ1 สิงหานะครับเนี่ยผมฝึกทำไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ชุดที่13เนี่ย5 สิงหานะครับชุดที่14นะครับก็17 กันยานะครับชุดที่15เนี่ย27 กันยานะครับชุดที่16ครับ2 ตุลานะครับชุดที่17ครับก็คือ30 ตุลานะครับและวันนี้ก็คือ30 พฤศจิกายนนะครับคือชุดที่18ชุดสุดท้ายที่เราจะมาทำแบบทดสอบเสมือนจริงนะครับก็มีผ่านบ้างตกบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็เดี๋ยว นี่คือครั้งซ้อมใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับก็จะมีในส่วนของ เป็นชุดข้อสอบคอมพิวเตอร์ชุดที่8นะครับซึ่ง ของภาคขอเนี่ยผมทำมา8ชุดทำมา7ชุดนะครับครั้งที่1นะครับทำ19 กรกฎาคมครั้งที่2นะครับ19 สิงหานะครับครั้งที่3 26 สิงหานะครับครั้งที่4 2 กันยานะครับครั้งที่5เนี่ย13 กันยานะครับครั้งที่6นะครับ3 พฤศจิกาครั้งที่7นะครับ10 พฤศจิกาแล้ววันนี้30 พฤศจิกาทำชุดสุดท้ายนะครับมี8ชุดนะครับชุดละ100ข้อเนาะซึ่งแนวข้อสอบผมก็หาซื้อมาทำนะครับมารวบรวมเองบ้างนะครับ พอดีวันก่อนมันเปียกน้ำไปแล้วนะครับน้ำกระเด็นไป นะเอาไปตากแดดมา แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราตั้งใจแล้วเดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ย2ชั่วโมงเนาะเขาให้ ฝึก2ชั่วโมงใช่ไหมในการสอบจริงก็คือช่วงเวลา9โมงเช้าถึง5โมงเช้านะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9โมง17นาทีแล้วเดี๋ยวผมใช้ iPad จับเวลานะครับ เราจะเริ่มจับเวลากัน2ชั่วโมงนะครับ โอเคงั้นลุยกันเลยฮะ2ชั่วโมงนี้เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึง ในความจริงเนี่ย เราควรเข้าห้องน้ำกินข้าวกินน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนขึ้นห้องเนาะ โอเคงั้นเรามาลุยกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราทำก็คือทำภาคกก่อนเนาะช่วงเช้านี้นะครับ โอเคเตรียมดินสอปากกายังลบไว้พร้อมนะฮะโอเคงั้นเริ่มครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ10กว่านาทีแล้วนะครับผมก็ทำวิชากฎหมายก่อนนะครับตอนนี้ทำไปครบ30ข้อนะใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีนะครับเฉลี่ยข้อหนึ่งก็ประมาณสัก30วินะครับเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ค่อยทำคณิตนะครับเป็นอันสุดท้ายเนาะตอนนี้ทำกฎหมายเสร็จแล้วแต่ผมยังไม่ได้ฝนลงใน กระดาษนะครับเพราะว่าเราจะค่อยๆทำกันไปเนาะโอเคเดี๋ยวเรามากดเริ่มเวลาแล้วลุยกันต่อนะครับโอเคไป โอเคครับคนตอนนี้เหลือเวลาประมาณ18นาทีนะครับซึ่งตอนนี้ผมทำไปยังไม่เสร็จนะครับก็ยังเหลือโจทย์คณิตอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 ข้อนะครับ ประมาณ 5-6 ข้อนะครับตอนนี้ ก็คือ กะว่าอาจจะต้องไปฝนกระดาษคำตอบก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยประมาณ10กว่านาทีผมอยากจะให้ฝนกระดาษคำตอบให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะเราอาจจะเหลือสัก5-6ข้อเนี่ยเก็บเอาไว้ทำที่หลังนะครับก็ใช้เทคนิคประมาณนี้นะไม่งั้นน่ะผมว่า2ชั่วโมงอะทำไม่ทันนะครับข้อไหนมันยากเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนนะอย่างเงี้ยพวกโจทย์คณิตศาสตร์ที่มันต้องใช้ความคิดเยอะๆนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปฝนกระดาษคำตอบข้อที่เราแบบทำไปแล้วก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยไม่ทันแน่ๆนะครับโอเคไปฝนกันนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็เช็คกระดาษคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็คือทำการฝนนะครับเน้นย้ำนะครับนะ แบต iPad ก็จะหมดแล้วด้วยนะฮะ ประมาณนี้ก็คือประมาณ 3-4 นาทีเนี่ยเราพยายามเช็คว่าข้อไหนยังไม่ได้ฝนก็นะครับ verb to เดาไปเลยนะฮะโอ้มันไม่ทันจริงๆ2ชั่วโมงให้เวลาน้อยมากอย่างน้อยควรจะให้สัก2ชั่วโมงครึ่งเท่ากันก็ยังดีนะผมกินข้าวช้าได้กินข้าวแบบแป๊บเดียวได้นะครับนะหรือว่าบางคนอาจจะแบบซื้อขนมปังติดเอาไว้นะซื้อน้ำติดไว้มันยังพอทันเนาะแต่วันนี้มันให้แค่2ชั่วโมงมันค่อนข้างที่จะบีบมากเลยปกติเราจะฝึกทำกัน100ข้อประมาณ3ชั่วโมงมันก็ยังชิวๆนะฮะนี่ถ้าเกิดเราเหลืออีก1ชั่วโมงผมเชื่อว่าอีกประมาณ 6-7 ข้อที่ผมข้ามไปเนี่ย ผมสามารถที่จะทำทันนะเพราะว่าเวลามันค่อนข้างเหลือแต่วันนี้มันไม่พอการสอบท้องถิ่นมันหินตรงจับเวลาเนี่ย2ชั่วโมง มันน้อยมากนะครับทุกคนนะก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจคำตอบกันนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ถือว่า พอแล้วล่ะไม่ไหว 5-6 ข้อที่เหลือคือทำไม่ทันนะครับประมาณ 7-8 ข้อนั่นแหละเพราะว่าก็เดาไปเลยนะฮะทำไม่ทันเพราะว่าเวลาน้อยจริงๆนะครับสำหรับการสอบท้องถิ่น ขอแค่ให้เรานะครับเช็คกระดาษคำตอบให้ดีก่อนนะก่อนจะสอบ นะครับฝนให้ครบทุกข้อนะครับอย่าเว้นว่างเพราะว่า1คะแนนเนี่ยมีความหมายมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ stop เวลาแล้วก็หยุดพักตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยข้อสอบกันเลยนะครับใน part ของช่วงที่1นะครับโอเคไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการตรวจ คำตอบแล้วนะครับสำหรับภาคกในช่วงเช้านี้นะครับก็ ไม่ผ่านนะครับ <laughs> ก็คือว่าตกภาษาอังกฤษไป1คะแนนนะครับผมสำหรับชุดสุดท้ายนะครับ กะว่าจะผ่านสักหน่อยแสดงว่าเดี๋ยว ประมาณสัปดาห์นี้นะครับทั้งสัปดาห์เลยตั้งแต่วันจันทร์อังคารไปผมจะติวภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับส่วนวิชาอื่นก็เกือบตกหมดเช่นกันนะครับเพราะคะแนนรวมเนี่ย ได้ประมาณ59คะแนนนะครับซึ่งตกภาษาอังกฤษไป1ข้อนะครับก็คือถ้าภาษาอังกฤษมันต้องผ่าน 50% นะครับก็คือ10ข้อเนาะแต่รอบนี้แบบทดสอบชุดนี้นะครับผมชุดสุดท้ายแล้วที่มีนะครับตอบตกแต่ว่าชุดก่อนๆเนี่ยมันผ่านอยู่นะครับทุกคนนะผ่านบ้างตกบ้างนะครับก็มีสลับกันไปประมาณ60ต้นๆนะครับภาคกองผมไม่ได้แบบเยอะนะแต่วันนี้คือชุดสุดท้ายนะครับช่วงก่อนสอบแล้วด้วยนะครับแสดงว่าผมต้องไปติวภาษาอังกฤษเพิ่มในสัปดาห์สุดท้ายดีกว่านะครับและที่สำคัญนะครับที่มันผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าฝนแบบผิดข้อนะครับผมฝนผิดข้อไป2ข้อทำให้คะแนนหายไป2คะแนนไม่งั้นน่ะมันจะถึง60นะครับอันนี้ก็คือความ เขาเรียกไงความลนนะเนาะลนของการ รีบฝนนะครับไม่ดูช้อยให้ตรงกับโจทย์นะโจทย์ผมวงไว้ใน เรียกตัวเลือกเนี่ยวงไว้ ในกระดาษคำถามแล้วแต่กระดาษคำตอบเนี่ยไปวงผิดข้อนะครับฝน ผิดข้อพอเรามาตรวจปุ๊บมันผิดนะครับผิดก็คือเสียคะแนนไปเลยนะครับก็เป็นที่น่าเศร้าเสียใจนะครับแต่ว่าผิดวันนี้ดีกว่าผิดวันสอบจริงก็คือสัปดาห์หน้านะครับ เพราะฉะนั้น7วันก่อนสอบนี้ผมจะตะลุยภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวส่วนตอนบ่ายเนี่ยเดี๋ยวมาทำภาคขอนะครับภาคขอก็คือนักวิชาการคอมนะครับอีกชุดหนึ่งถึงแม้ว่าตอนเช้าเราจะสอบตก ช่างมันอันนี้คือซ้อมนะครับเดี๋ยววันจริงจะสู้ให้เยอะกว่านี้นะฮะส่วนตอนบ่ายเดี๋ยวเรามาลองมาทำดูนะฮะ ภาคขอกันเดี๋ยวตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าเพราะว่านั่งตรวจคำตอบมาก็สงสัยก็เอามาถาม พวก Google อะไรดูนะข้อไหนที่เราผิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะโอเคชุดนี้ชุดสุดท้ายผิดเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำแบบฝึกหัดนะครับก็คือ ของภาคขอนะครับนักวิชาการคอมเนาะก็ ตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับตอนนี้นับถอยหลังอยู่นะฮะก็โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันคิดว่าน่าจะ ไม่ได้เยอะขนาดเท่ากับเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้านี่คือแบบโอ้ คิดไม่ทัน2ชั่วโมงอ่ะถ้าสลับกันได้คงจะดีนะอีกครึ่งชั่วโมงน่าจะได้คะแนนสัก 2-3 ข้ออะไรอย่างนี้นะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรครับผ่านไปแล้วเรารู้แล้วว่าเราผิดตรงไหนนะเมื่อเช้าเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ทำข้อสอบภาคขอ แนวข้อสอบภาคขอนะครับชุดที่8เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับนะก็เขาให้เวลา2ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าภาคขอส่วนใหญ่ เราก็ทำเสร็จกันค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิชาเกี่ยวกับความรู้ความจำเนาะเพราะว่าเรามีความรู้ในด้านนั้นๆเนี่ยเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะไวนะฮะ เวลาจริงก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มาฝนคำตอบ เมื่อเช้าเนี่ยเราพลาดเรื่องการฝนไปประมาณ 2 ข้อนะว่าข้อไหนที่ลืมนะครับ ข้อไหนฝนผิดฝนถูก เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการ ตรวจสอบอีกทีนึงว่าเราฝนตรงกันไหมเพราะเรายังเหลือเวลานะก็ภาคขอเนี่ยมันให้ 2 ชั่วโมงครึ่งเนาะแต่ภาคกมันให้ชั่วโมงแค่ 2 ชั่วโมงนะมันน้อย เพราะฉะนั้นเรามีเวลาก็ขอให้ทบทวนอีกทีนึงนะครับ ระหว่างรออีกเป็นชั่วโมงเนี้ย นะครับปกติคนไหนก็นอนไปฮะหลับไปก็แล้วกันนะช่วงบ่ายกินข้าวมาอิ่มๆก็ง่วงๆเหมือนกันเนาะ แต่ก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราผมจะลองเช็คคำตอบอีกทีหนึ่งนะครับโอเค โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการตรวจคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาคขอนะครับ ก็ถือว่าทำคะแนนได้ค่อนข้างดีนะครับ เทียบจากเมื่อเช้านะเมื่อเช้านี่คือ 59 เนาะ <laughs> ฝนผิดไป 2 ข้อก็เลยแบบหายไป 2 คะแนนนะครับแต่ภาษาอังกฤษก็ยังตกอยู่ดีนะก็เลยช่างมัน ตอนภาคบ่ายนะครับก็สอบภาคขอนะครับ แต่โจทย์มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากอะไรนะครับ ได้ประมาณ 78 คะแนนนะครับผมนะ งั้นเดี๋ยวมาไล่ย้อนดูชุดที่ 1 ชุดที่ 1 นะครับ แผ่นแรกเนี่ยผมได้ 69 นะครับ ชุดที่ 2 68 เนี่ยประมาณนี้60 ต้นๆนะครับชุดที่ 3 66 นะครับ ชุดที่ 4 ได้ 61 ก็น้อยหน่อยนะครับ ชุดที่ 5 62 นะครับ ชุดที่ 6 ได้ 76 ชุดที่ 7 76 และชุดสุดท้ายฮะ78 นะครับ ชุดที่ 8 ตรงนี้ คือมันก็ไม่ได้วัดอะไรหรอกครับว่าเราจะสอบติดสอบผ่านไหมแต่อย่างน้อยฝึกฝนมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราได้รู้จุดอ่อนแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็คือขอสรุปแล้วกันนะเมื่อเช้าเนี่ย ทำไม่ทันนะครับ ถ้ามีเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงผมว่าน่าจะได้สัก2คะแนนนะครับนะจะเพิ่มขึ้นนะส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยยอมรับว่าพลาดนะเพราะหลังจากนั้นนะผมมันเช็คคำตอบเมื่อตอนกลางวันเนี่ย เราพลาดตรงที่แบบตัดสินใจเร็วเกินไปหน่อยนะครับแต่ความจริงอ่ะถ้าใช้เวลาทบทวนอีกสักนิดนึงจะรู้ว่าเอ้ยคำตอบมันควรจะเป็นยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้อีก 5 วันนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับศุกร์นะครับจนถึงวันศุกร์เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปติวภาษาอังกฤษเพิ่มนะครับส่วนคืนนี้เนี่ยก็จะมีติว The Master นะครับ สอบราชการ ก็ของ พี่นัทนะครับเป็นวิชากฎหมายอาจจะมาฟังสักหน่อยนึงแต่พรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้านะครับต้องไปทำงานเนาะเพราะว่าจะมี อย่างที่บอกครับ การรับสมัครเลือกตั้งพวกนายกอบตสมาชิกอบตนะต้องรีบไปทำงานที่อบตแต่เช้าเลยไปถึงนู่น 7 โมง 7:30 อะไรประมาณนี้เดี๋ยวค่อย อาจจะมาดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งคืนนี้อาจจะรีบนอนไว้หน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมรีบตัดแล้วก็รีบลงเลยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เตรียมตัวโค้งสุดท้ายอีก1สัปดาห์นะ7วันก่อนสอบนะครับก็มีแนวข้อสอบเอามาลุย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 ทำทำทำนะครับเหลือแค่โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆครับโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ